คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องไว้ด้วยค่ะ และในตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในเล่าสยอง อี พี ที่แปด ไมค์สั่งตาย อึนบี เป็นนักร้องสาวสวยสดใส น่ารัก และกำลังมาแรงในยุคนี้ ทว่าจู่ๆ เธอก็ได้ฆ่าตัวตาย จนเกิดเป็นข่าวดังไปทั่ว บรรดาแฟนคลับต่างร่ำไห้กับการสูญเสียนี้อย่างหนัก เจ้าของค่ายที่ไอดอลสาวสังกัดอยู่ ได้เก็บของของเธอทั้งหมดเอาไว้เอง บางชิ้นแอบเปิดประมูลขายออกไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่ขายเป็นอันขาด นั่นก็คือ ไมค์ประจำตัวของหญิงสาว หลายปีผ่านไป ทางบริษัทมักใช้ไมค์ของเธอในการคัดเลือกไอดอลหน้าใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นเด็กฝึกกับทางค่าย เป็นเพราะเจ้าของค่ายค้นพบว่าไมค์ตัวนี้ช่วยให้เขาหาคนที่จะมาเป็นไอดอลดาวรุ่งได้เป็นอย่างดี ซูอา ไอดอลสาวสุดฮอตขึ้นหิ้งเทียบชั้นของอึนบีได้ ที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนี้เอง ก็ได้มาจากการคัดเลือกผ่านไมค์ของอึนบี คนที่ใช้การได้ จะร้องเพลงผ่านไมค์ของเธอแล้วมีเสียง ส่วนคนที่ใช้การไม่ได้ ไมค์จะดับไม่มีเสียง และในการออดิชั่นของวันนี้ มีผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ไมค์ของอึนบีได้ ท่านประธานจึงรับเด็กฝึกผ่านการคัดเลือกเข้ามาเพียงคนเดียว ซูอาที่ได้ยินว่ามีเด็กฝึกใหม่เพียงคนเดียว เอ่ยท้วงกับท่านประธาน แต่เขาก็สวนเธอกลับมาว่า ในตอนที่เธอออดิชั่นเข้ามา ก็มีเธอผ่านเพียงคนเดียวเหมือนกันแท้ๆ นั่นทำให้ซูอานึกสงสัยว่า ท่านประธานจะให้เด็กฝึกคนใหม่ มาสร้างชื่อเสียงให้ค่ายเท่านั้น หรือว่าจะให้เด็กคนนั้นเข้ามารับใช้เขาบนเตียง เหมือนที่เธอทำอยู่ในปัจจุบันด้วย ท่านประธานตอบกับซูอาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่า เขาจะทำอย่างนั้นแน่นอน และซูอาก็ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายด้วย ท่านประธานดูหงุดหงิดและหวาดระแวงว่าซูอาจะโวยวายอย่างงี่เง่า ทว่าซูอาก็ไม่ได้แสดงท่าทีเช่นนั้น เธอได้แต่ข่มใจที่เจ็บแค้นเอาไว้ก่อน รอวันไหนที่เธอมีโอกาสได้แก้แค้นให้ลูกของเธอ ซึ่งถูกบีบบังคับให้ต้องจากไป เธอจะเอาคืนเขาให้สาสมทีเดียว ทั้งที่เป็นลูกของเขากับเธอแท้ๆ แต่เขาที่เป็นพ่อก็ไม่ปล่อยให้ลูกมีโอกาสได้อยู่ยืนยาวด้วยซ้ำ ท่านประธานไม่ได้สังเกตเห็นความแค้นในแววตาของคู่นอนของเขาเลย ความจริงแล้ว ไมค์ของอึนบีนั้นไม่ได้ช่วยให้เขาเฟ้นหาไอดอลสาวดาวรุ่งได้ แต่มันช่วยเฟ้นหาใครสักคนที่มีความแค้นกับท่านประธานอย่างเขาต่างหาก และในตอนนี้ก็มีถึงสองคนแล้วที่อึนบีได้เลือกเข้ามาอยู่ในบริษัท เหตุที่อึนบีสาปไมค์ของตัวเองเอาไว้ให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าเธอรักเจ้าของค่ายมาก แต่เขากลับหลอกเธอทุกอย่าง เขาเป็นคนเจ้าชู้ที่สุด อึนบีไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เมื่อถูกเขาบังคับให้ดื่มยาจนแท้งไป เหมือนกับที่ซูอาเพิ่งจะโดนกระทำมา แต่ซูอานั้นเธอยังอดทนรอคอยการแก้แค้นได้ ผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้าอย่างซูอานี่แหละ ที่เหมาะสมกับชายหนุ่มชั่วช้าอย่างท่านประธาน เธอจะต้องฆ่าท่านประธานให้อึนบีได้อย่างแน่นอน วิญญาณของอึนบีรู้สึกสนุกที่จะได้ดูอะไรดีๆต่อจากนี้ไป เรนนี่คือเด็กฝึกคนใหม่ที่อึนบีเลือกเข้ามาในบริษัท เพราะเธอมีความแค้นกับเจ้าของค่ายเรื่องพ่อของเธอ พ่อของเธอเป็นยามเฝ้าหน้าบริษัท วันดีคืนดีท่านประธานเมามาจากไหนไม่รู้ เดินมาชนกับพ่อของเธอเข้า จนกาแฟหกเลอะเสื้อสูทของท่านประธาน ท่านประธานกลับให้ลูกน้องซ้อมพ่อของเธอจนอาการหนัก และเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา เพราะเดิมทีแล้ว ร่างกายของพ่อเรนนี่นั้น มีอาการป่วยเรื้อรังอยู่ก่อนหน้านี้ เรนนี่ทำทุกทางเพื่อที่จะเข้ามาเป็นเด็กฝึกในบริษัท และหาโอกาสใกล้ชิดกับท่านประธานตัวร้ายให้ได้มากที่สุด และเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสม เธอจะสนองความเจ็บปวดที่ได้รับมาให้เขาอย่างสาสม ทั้งสองสาวที่มีความแค้น ยังใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ใกล้ชายเจ้าสำราญอย่างมีแบบแผน จนในที่สุด เรนนี่ก็ได้เข้าห้องของท่านประธาน เพื่อที่จะร่วมเตียงกับเขา ท่านประธานรู้สึกรอคอยเวลาที่เรนนี่จะพาเขาขึ้นสวรรค์แทบไม่ไหว เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้ว เรนนี่กำลังจะพาเขาไปลงนรกต่างหาก ท่านประธานหื่นถูกเรนนี่เอามีดที่ซ่อนไว้จ้วงแทงเข้าที่หน้าท้องอย่างจัง หญิงสาวไล่ลิ้นเลียมีดในมือ เพื่อลิ้มรสความหวานของหยาดเลือดสีแดงฉาน ซึ่งไหลทะลักเปรอะเปื้อนไปทั่วบริเวณ ชายหนุ่มพยายามจะคลานหนีความตาย แต่ซูอาก็มาขวางทางเอาไว้ ความจริงแล้วซูอาตั้งใจจะมาทำอาหารมื้ออร่อยสั่งตายให้ชายหนุ่มได้ทานสักหน่อย แต่เรนนี่กลับลงมือทำเรื่องแบบนี้ไปก่อนหน้าเธอแล้ว ซูอาทักท้วงว่าวิธีการสังหารของเรนนี่มันก็เจ็บปวดดี แต่มันทำให้ในบริเวณที่เกิดเหตุนั้นเลอะเทอะเกินไป แววตาเย็นเยือกของซูอาทำให้ท่านประธานรู้ถึงชะตากรรมของตัวเอง แวบแรกที่เขาเห็นซูอา เขาคิดว่าตัวเองอาจมีทางรอดแล้วแท้ๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเขากำลังจะได้รับความทรมานเพิ่มมากขึ้นต่างหาก เรนนี่ตอบกับซูอาที่ทักท้วงเรื่องเลือดเลอะเทอะว่า เธอมีวิธีเก็บกวาดอยู่แล้ว อีกทั้งเรนนี่ยังได้ยื่นมีดอีกเล่มหนึ่งให้ซูอา พร้อมเชื้อเชิญให้เธอร่วมลงมือ ซูอาไม่ปฏิเสธมีดเล่มนั้น เธอรับมีดมาทั้งรอยยิ้มเย็น แววตาแผ่วพราวอย่างชอบใจของซูอา ยิ่งทำให้ท่านประธานน้ำตาไหลพราก เขาพร่ำบอกรักซูอาด้วยหวังว่าตัวเองอาจมีทางรอด ทว่าซูอากลับพูดใส่หน้าของท่านประธานว่า เธอเองก็รักเขา แต่รักน้อยกว่าลูกของเธอ สิ้นคำพูดของซูอา ทุกความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ได้สนองคืนสู่ท่านประธาน ผ่านคมมีดในมือทั้งสองสาว ที่ต่างกระหน่ำจ้วงแทงลงบนร่างของชายหนุ่ม ทุกหยดเลือดสีแดงฉาน สาดกระเซ็นอาบร่างทั้งสองสาว นำพาความบ้าคลั่งและความสาแก่ใจมาสู่พวกเธอ ภายหลังจากที่ทั้งสองสาว ลงมือจัดการกับท่านประธานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มีกลุ่มชายสวมชุดมิดชิดเข้ามาภายในห้อง พวกเขากำจัดทุกร่องรอยที่จะสาวถึงตัวสองสาวได้อย่างแนบเนียน เพื่อที่เวลามีการสืบคดีขึ้นมา จะได้ไม่เหลืออะไรให้ตามตัวคนลงมือได้ ทั้งสองสาวที่ร่างเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดงฉานเต็มตัว กำลังเดินตามหนึ่งในกลุ่มคนเหล่านั้น ออกจากห้องไปพบกับใครบางคน พอถึงที่หมายแล้ว เรนนี่และซูอา ก็ได้พบกับคุณนายผู้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของท่านประธาน มาถึงตอนนี้ ซูอารู้แล้วว่า คนที่กำลังเก็บกวาดร่องรอยให้นั้น ล้วนเป็นคนของคุณนายทั้งหมด คุณนายกล่าวขอบคุณเรนนี่และซูอา ที่ต้องเหนื่อยจากการลงมือสังหารท่านประธาน ก่อนที่คุณนายจะยื่นการ์ดสำหรับใช้เช็คอินกับโรงแรมที่ตั้งอยู่บนเกาะหรูให้ โรงแรมนี้รับเฉพาะแขกที่เป็นผู้มีชื่อเสียง จึงค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูง คุณนายเพียงอยากให้ทั้งสองคนได้เก็บตัวพักผ่อนสักพัก หลังจากที่เพิ่งเหนื่อยมา เรนนี่กับซูอารับการ์ดไปอย่างว่าง่าย หลังจากนั้นคุณนายก็ได้ให้คนพาทั้งสองสาวไปชำระร่างกายให้พร้อมก่อนออกเดินทาง คุณนายเหม่อมองวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่างด้วยความโล่งใจ หุ้นและสิทธิ์ในบริษัทย่อมตกเป็นของคุณนายทั้งหมดอยู่แล้ว หากเรื่องที่สามีเธอเสียชีวิตแพร่งพรายออกไป แต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์หลักที่ทำให้คุณนายตัดสินใจสนับสนุนให้ทั้งสองสาวที่มีความแค้นต่อสามีตัวเอง ได้สังหารเขาอย่างราบรื่น หากจะให้คาดเดาเหตุผล ใครหลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะความแค้นที่ท่านประธานมักทำตัวเจ้าชู้ ละเลยภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเธอ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย คุณนายแต่งงานกับท่านประธานเพราะผลประโยชน์มาตั้งแต่แรก สิ่งเดียวที่ทำให้คุณนายแค้นเขาก็คือ อึนบี เพราะอึนบีเป็นเด็กสาวที่น่ารักสดใส และเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณนายมาโดยตลอด คุณนายรักและเอ็นดูอึนบีอย่างมาก เมื่อเธอจากไปแล้ว คุณนายเหมือนสูญเสียดวงตาไป แต่หูของเธอก็ยังอยู่ให้ได้ยินว่าสามีของเธอเองนั้น คือต้นเหตุที่ทำให้อึนบีคิดฆ่าตัวตาย โดยซิงเกิลสุดท้ายของอึนบีนั้น ถ้าใส่ใจฟังสักนิด จะรู้ได้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ และเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะอะไร ดังนั้น เมื่อคุณนายได้ฟังเพลงแล้ว จึงสั่งให้คนสืบเรื่องที่เกิดขึ้นกับอึนบีก่อนหน้านี้ เพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าท่านประธานคือต้นเหตุของเรื่องราวจริงๆ และมันก็เป็นไปตามที่คุณนายคิด อึนบีตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เพราะผู้ชายเร็วๆแบบนี้จริงๆ แต่การสืบหาความจริงนั้น ได้ทำให้คุณนายล่วงรู้ความลับบางอย่างของอึนบีด้วย ไมค์ประจำตัวของเธอนั่นเอง มันมีบางอย่างที่พิเศษ คุณนายสังเกตเห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่น้อยคนจะรู้จัก มันคือสัญลักษณ์ของการร่ายมนต์สาปสิ่งของไว้ และเมื่อไมค์อยู่ในมือของสามีเธอ คุณนายยิ่งมั่นใจได้ว่า ไมค์นี้จะต้องนำพาให้เกิดบางอย่างขึ้น ในวันนี้เอง สิ่งที่คุณนายรอคอย ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ชายเร็วๆคนนั้นได้จากไปแล้ว อึนบีคงดีใจที่วันตายของเธอ มันเป็นวันเดียวกันกับที่ชายหนุ่มถูกสังหารให้จบชีวิตลง คุณนายยืนนึกถึงอึนบีได้สักพัก ลูกน้องก็เข้ามาตาม เพราะได้เตรียมรถเอาไว้ให้คุณนายพร้อมแล้ว หลังจากนั้นคุณนายกับลูกน้องจึงเดินทางไปยังหลุมฝังศพของอึนบีด้วยกัน ลูกน้องยื่นไมค์ที่อยู่ในกล่องอย่างดี ส่งให้กับคุณนาย เธอวางมันลงเอาไว้ที่หน้าแท่นสลักชื่อของอึนบีพร้อมช่อดอกไม้ นับตั้งแต่ที่เด็กสาวเสียชีวิตลง คุณนายไม่เคยลืมที่จะมาเยี่ยมเยียนหลุมศพของเด็กสาวในทุกๆปี แต่ในปีนี้มันพิเศษกว่าปีอื่นๆ คือนอกจากดอกไม้แล้ว คุณนายยังได้นำไมค์ที่อึนบีรักมาให้เธอด้วย คุณนายกล่าวกับป้ายฝังศพของอึนบีว่า ทุกอย่างมันจบลงแล้ว หวังว่าอึนบีจะจากไปอย่างสงบ เมื่อคุณนายคุยกับอึนบีต่อจนพอใจแล้ว คุณนายได้กลับมายังบ้านที่เงียบเชียบของตัวเอง เธอนั่งดูรายการโทรทัศน์ ที่ถ่ายทอดสดข่าวด่วนถึงการเสียชีวิตของสามีเธอ และในอีกไม่ช้า ที่รั้วนอกบ้านคงเต็มไปด้วยนักข่าว ผู้กระหายข้อมูล คุณนายทำทุกอย่างให้อึนบีตามที่ใจต้องการแล้ว ส่วนเรื่องของคนตายที่ได้จบลงไปนั้น ก็ต้องจบ แต่ละครบีบน้ำตาของคนเป็น คุณนายก็ยังต้องทำหน้าที่ต่อไป คุณนายคิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ก่อนจะพิงหัวไว้กับพนักโซฟาเพื่องีบหลับเอาแรง ทว่าเมื่อมือของคุณนายรู้สึกได้ถึงความเย็นของอะไรบางอย่าง คุณนายจึงลืมตาตื่นขึ้นมาดู เธอได้พบกับกล่องไมค์ที่เอาไปวางไว้ให้อึนบียังสุสาน คุณนายแปลกใจมากว่า เพราะอะไรมันถึงกลับมาอยู่ที่นี่ได้ คุณนายมองไปรอบๆอย่างนึกสงสัยว่า อาจจะมีลูกน้องบางคนที่ไม่รู้เรื่อง แล้วนำมันกลับมาด้วยก็เป็นได้ แต่ในบริเวณนั้นเองก็ไม่มีใครคนอื่นอยู่กับคุณนายเลยสักคน คุณนายยังได้เหลือบไปเห็นอีกว่า บนกระจกที่ติดประดับอยู่บนเสาในห้องนั้น มันมีรอยเขียนข้อความเอาไว้ว่า ไมค์นี้ให้คุณนายตามหาคนที่ดี พริบตานั่นเองข้อความก็ได้หายไป คุณนายจึงเชื่ออยู่ในใจตนว่า ที่ไมค์นี้กลับมาหาเธอ อาจเป็นเพราะว่าอึนบีต้องการช่วยให้บริษัท ซึ่งอยู่ในมือของเธอ เจริญรุ่งเรืองต่อไปก็เป็นได้ เธอควรจะใช้ไมค์นี้ในการคัดเลือกเด็กฝึกเช่นเดิม คุณนายจึงได้เก็บเอาไมค์นั้นไว้กับตัว ภายหลังจากที่บริษัทเปลี่ยนเจ้าของมาเป็นคุณนายโดยสมบูรณ์แล้ว การออดิชั่นครั้งต่อไปก็ได้เกิดขึ้นอีก คุณนายยังใช้ไมค์ของอึนบีในการเฟ้นหาคนที่ดี ตามที่อึนบีได้บอกเอาไว้ และในการออดิชั่นของวันนี้เอง มีคนผ่านการออดิชั่นอยู่มากถึงสิบกว่าคน อึนบีให้โอกาสคนที่มีฝัน และอยากมีชีวิตที่ดี ได้ก้าวเข้ามาร่วมงานกับคุณนาย หนึ่งในผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ร่าเริงสดใสไม่แพ้อึนบีเลย ทั้งสีหน้า ท่าทาง แววตา และทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันกับอึนบี เขาเป็นคนที่ทำให้คุณนายยิ้มได้ และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนาย อึนบีที่รับรู้ทุกอย่าง มีความสุขสงบมากขึ้น เมื่อคุณนายได้มีความสุขอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าเธอจะติดอยู่ในไมค์ตลอดกาล ทว่าเมื่อไมค์ของเธอได้มีโอกาสเฟ้นหาคนที่มีความฝันเหมือนกันกับเธออยู่ตลอด อึนบีเองก็มีความสุขมาก และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ใช้ไมค์ของเธอร้องเพลง หรือมีเรื่องกลุ้มใจอะไร แล้วพูดอธิษฐานผ่านไมค์ของเธอ เธอที่ได้ช่วยพวกเขาเหล่านั้น ก็มีความสุขยิ่งขึ้นอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเรื่องที่ช่วยนั้นจะเป็นการพรากชีวิตของใคร หรือนำพาใครให้มาเจอกันอีกก็ตาม อึนบีล้วนมีความสุขทั้งนั้น ที่ได้ทำอย่างที่เธอตั้งใจไว้ก่อนตาย ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ